เรื่องราวที่ไม่มีใครอยากเชื่อว่ามันเกิดขึ้นจริง ข่าวดังที่สั่นสะเทือนทั้งประเทศ ภรรยานักการเมืองจมน้ำตายในอ่างอาบน้ำ แต่เบื้องหลังกลับเป็นเพลิงราคะของคนใกล้ตัว เสียงพาดหัวก้องสะท้อนในใจประชาชน ทุกคนถามตัวเองว่า อุบัติเหตุจริงหรือฆาตกรรม หญิงสาวผู้เสียชีวิตชื่อวิภา เธอเกิดในครอบครัวชาวบ้านธรรมดาในจังหวัดเล็กๆ บ้านไม้หลังเล็กตั้งอยู่ท่ามกลางทุ่งนา เสียงกบร้องยามค่ำคืนและกลิ่นหอมของดินหลังฝนตกคือความทรงจำวัยเด็กที่หล่อหลอมเธอ วิภาเติบโตมาในครอบครัวที่เชื่อในศีลธรรม เธอเรียนเก่งอ่อนโยนและเป็นที่รักของครูและเพื่อนๆ เธอมีรอยยิ้มที่ทำให้ใครก็ตามรู้สึกอบอุ่น เมื่อเข้าสู่กรุงเทพเพื่อเรียนมหาวิทยาลัย เธอเลือกเรียนสังคมศาสตร์เพราะอยากช่วยเหลือผู้คน เธอไม่เคยสนใจความหรูหรา เธอไม่เคยต้องการอำนาจ สิ่งเดียวที่เธอปรารถนาคือครอบครัวที่มั่นคงและรักแท้ และเธอคิดว่าเธอเจอแล้ว ชายคนนั้นคือกิตติชัย นักการเมืองหนุ่มไฟแรง มีภาพลักษณ์สุภาพอ่อนโยน มีวาทศิลป์ที่สะกดใจผู้ฟัง ต่อหน้าสื่อเขาคือคนดี ต่อหน้าประชาชนเขาคือความหวังใหม่ของประเทศ แต่ต่อหน้าภรรยา เขากลายเป็นอีกคนหนึ่งโดยสิ้นเชิง บ้านพักหรูของพวกเขาตั้งอยู่ใจกลางกรุงเทพ ประตูสูงสีดำต้นไม้ถูกตัดแต่งเรียบร้อย ภายในมีห้องรับแขกกว้างโต๊ะกินข้าวยาวและบันไดวนหรูหรา อ่างอาบน้ำในห้องนอนใหญ่คือจุดที่กลายเป็นหลุมศพของวิภา ใครจะคิดว่าเพียงคืนเดียวความฝันทั้งหมดของเธอจะดับสิ้น กิตติชัยชอบเล่าต่อหน้ากล้องว่า เขารักภรรยาเขาสนับสนุนเธอทุกก้าว แต่เบื้องหลังเสียงปรบมือและกล้องถ่ายภาพ คือความลับที่ไม่มีใครกล้าพูด เขาแอบพาเด็กสาวคนหนึ่งเข้ามาอยู่ในบ้าน เด็กสาววัย20 ต้นๆ ชื่อของเธอคือพลอย เธอทำงานเป็นพี่เลี้ยงเด็กในบ้านนี้ แต่ความสัมพันธ์กลับค่อยๆเปลี่ยนแปลง จากการสบตา จากรอยยิ้มเล็กๆ จากมือที่แตะไหล่เบาๆ กลายเป็นไฟปรารถนาที่ลุกลามจนหยุดไม่อยู่ คืนนั้นเงียบสงัด แสงไฟสลัวในห้องโถงทอดยาวไปตามพื้นหินอ่อน กลิ่นน้ำหอมจางๆของวิภายังคงลอยอยู่ เธอเพิ่งกลับจากการร่วมงานการกุศล เธอสวมชุดราตรีสีเงินที่สะท้อนแสงระยิบระยับ ดวงตาเธอเหนื่อยล้าแต่เต็มไปด้วยความหวังว่า ครอบครัวนี้ยังคงปลอดภัย เธอไม่รู้เลยว่าในห้องมืดอีกฝั่งของบ้าน สามีของเธอกำลังโอบกอดหญิงสาวที่เด็กกว่าครึ่งหนึ่ง มือเขาสั่นแต่ไม่ใช่ด้วยความผิด เป็นเพราะความปรารถนาที่ควบคุมไม่ได้ พลอยไม่ใช่เพียงพี่เลี้ยง เธอกลายเป็นเงาในบ้าน เธอแทรกตัวในทุกห้องทุกช่วงเวลา จนวิภาเริ่มรู้สึกได้ถึงความผิดปกติ วิภาเห็นสายตาที่สามีมองเด็กคนนั้น เห็นรอยยิ้มที่ไม่เคยมอบให้เธอมานานแล้ว หัวใจเธอสั่นระรัวเหมือนจะหลุดออกจากอก แต่เธอพยายามเก็บมันไว้ เพราะเธอเชื่อว่าครอบครัวต้องมาก่อนทุกสิ่ง คืนสุดท้ายของวิภามาถึงโดยไม่มีสัญญาณเตือน เสียงน้ำในอ่างอาบน้ำดังคลอเหมือนดนตรีหลอกหลอน ผนังห้องเต็มไปด้วยไอน้ำ กลิ่นสบู่อบอวลเหมือนพิธีกรรมอำลา เธอเอนตัวลงในน้ำ สายตาเหม่อมองเพดาน น้ำอุ่นโอบร่างกายแต่ความหนาวเย็นกลับกัดกินหัวใจ แล้วประตูห้องน้ำก็เปิดออก เสียงฝีเท้าหนักก้าวช้าๆใกล้เข้ามา เงาของชายคนหนึ่งทาบลงบนผิวน้ำ กิตติชัยยืนมองภรรยา ในมือเขามีเพียงความเงียบ ในใจเขามีเพียงแรงกดดันที่สุมไฟมานาน เบื้องหลังเขา พลอยยืนหลบมุม ใบหน้าเธอซีดเผือด แต่ดวงตาเต็มไปด้วยประกายที่ยากจะอธิบาย และนั่นคือช่วงเวลาที่ทุกสิ่งเปลี่ยนไป เสียงน้ำกระเซ็นดังขึ้น ร่างของวิภาถูกกดจมลงในอ่าง มือของเธอทุบผิวน้ำอย่างสิ้นหวัง เสียงหอบเสียงร้องอัดแน่นอยู่ในฟองสบู่ ดวงตาเธอเบิกกว้าง สะท้อนภาพชายที่เธอเคยเรียกว่าคนรัก และเงาของหญิงสาวที่เธอไม่เคยคาดคิดว่าจะกลายเป็นศัตรู น้ำค่อยๆกลบเสียงทุกอย่าง จนเหลือเพียงความเงียบที่ก้องกังวาน และเมื่อทุกอย่างสงบ ห้องทั้งห้องก็เหมือนถูกตรึงเวลาไว้ ร่างของวิภานิ่งแน่นิ่ง ผมเธอลอยกระจายรอบอ่าง แหวนแต่งงานที่นิ้วสะท้อนแสงไฟสลัว เป็นสัญลักษณ์สุดท้ายของคำสัตย์ที่ถูกหักหลัง กิตติชัยยืนหอบหายใจ พลอยยกมือขึ้นปิดปาก และในห้องนั้น ความจริงอันมืดมนได้ถือกำเนิดขึ้น เสียงโทรศัพท์มือถือดังขึ้นอย่างเย็นชา ข้อความเตือนการนัดหมายทางการเมืองพรุ่งนี้เช้า โลกภายนอกยังคงเดินไปตามปกติ แต่ภายในบ้านหลังนี้ ทุกอย่างได้แตกสลายลงแล้ว เช้าวันถัดมา ข่าวการเสียชีวิตของวิภาถูกกระจายไปทั่วสื่อ พาดหัวข่าวเต็มไปด้วยคำว่า อุบัติเหตุ โชคร้าย อ่างอาบน้ำ แต่ไม่มีใครใช้คำว่าฆาตกรรม กิตติชัยสวมสูทสีดำสนิท ใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยความเศร้า เขายืนต่อหน้ากล้อง น้ำเสียงสั่นไหวเหมือนคนสูญเสียคนรักจริง ผมเสียใจอย่างที่สุดภรรยาของผมคือทุกสิ่งในชีวิต คำพูดเหล่านั้นทำให้ประชาชนหลายคนสะอื้น เขากลายเป็นสามีผู้สูญเสียที่ทุกคนเห็นใจ แต่เบื้องหลังฉากนั้น คือการซ้อมบทพูด คือการควบคุมน้ำตา คือการแสดงที่คมกว่ามีด งานศพถูกจัดขึ้นที่วัดใหญ่ใจกลางกรุงเทพ ดอกไม้ขาววางเต็มศาลา กลิ่นธูปลอยคลุ้งผสมกับน้ำตาของญาติและเพื่อน ร่างวิภาถูกวางในโลงแกะสลักลายวิจิตร เธอถูกแต่งหน้าอย่างสงบ แต่ไม่มีใครรู้ว่าเบื้องหลังใบหน้าที่สงบนั้น คือความทรมานที่เธอเผชิญในนาทีสุดท้าย พลอยยืนอยู่หลังกลุ่มแขก เธอสวมชุดดำเรียบง่าย ก้มหน้าตลอดเวลา แต่ในแววตา มีทั้งความกลัวและความลับที่เธอไม่อาจพูดออกมา เสียงสวดพระดังคลอ แต่ใจของเธอสั่นระรัวเหมือนกลองสงคราม ทุกครั้งที่เธอเหลือบไปเห็นรูปถ่ายวิภาบนหิ้ง เธอรู้สึกเหมือนสายตาของวิภาจ้องมาที่เธอ ราวกับกำลังถามว่าทำไมถึงปล่อยให้ฉันตาย หลังงานศพกิติชัยยิ่งกลายเป็นจุดสนใจ เขาใช้ความสูญเสียเป็นเครื่องมือ ทุกการสัมภาษณ์เต็มไปด้วยภาพลักษณ์ของผู้ชายที่ยังยืนหยัดเพื่อประชาชนแม้หัวใจแหลกสลาย เสียงปรบมือดังก้อง ภาพถ่ายของเขาถูกตีพิมพ์เต็มหน้าหนังสือพิมพ์ ผู้คนต่างเห็นใจ ผู้สนับสนุนยิ่งหลั่งไหล แต่ในมุมมืดของบ้าน เขายังคงพบกับพลอย เสียงหัวเราะเบาๆและสัมผัสแอบแฝง ซ่อนอยู่ใต้เงาม่านของห้องนอน คืนหนึ่ง สายฝนโปรยลงมาจากฟ้า ถนนกรุงเทพชุ่มด้วยน้ำ แสงไฟนีออนสะท้อนบนพื้นเปียกจนแสบตา ในบ้านหรูหลังนั้น เสียงเพลงแจ๊สเบาดังคลอในห้องนั่งเล่น พลอยนั่งอยู่บนโซฟาหนังสีดำ มือเธอสั่นเมื่อถือแก้วไวน์ เธอไม่กล้ามองกิติชัยตรงๆ เขาเดินเข้ามา สายตาเย็นชาแต่แฝงด้วยแรงปรารถนา เขานั่งข้างๆ มือหนาวางลงบนต้นขาเธอ ไม่มีใครต้องรู้เรื่องของเรา เขากระซิบชิดหู แต่ความลับไม่มีวันถูกเก็บตลอดไป แม่บ้านในบ้านเริ่มสังเกตความผิดปกติ เสียงฝีเท้าในยามดึก ประตูห้องที่ถูกล็อกจากด้านใน เศษผมยาวของผู้หญิงบนเสื้อเชิ้ตของกิติชัย เธอไม่กล้าพูดตรงๆ แต่ในใจเต็มไปด้วยความหวาดหวั่น เพราะเธอรู้ว่า คนที่กล้าฆ่าภรรยาตัวเอง ไม่มีทางปล่อยใครไว้ถ้าความจริงหลุดรอด ไม่นานหลังจากนั้น เจ้าหน้าที่ตำรวจเริ่มตั้งคำถาม รายงานการชันสูตรบอกว่า ปอดของวิภามีน้ำมากเกินไป มีรอยช้ำที่แขน และรอยกดที่ลำคอที่ไม่น่ามีจากการจมน้ำธรรมดา แต่เมื่อชื่อของผู้ต้องสงสัยเกี่ยวพันกับนักการเมืองดัง ทุกอย่างถูกกดทับอย่างรวดเร็ว แฟ้มคดีถูกปิดอย่างเรียบร้อย พร้อมคำว่าอุบัติเหตุ ในค่ำคืนหนึ่ง พลอยฝันร้าย เธอตื่นขึ้นมาในห้องนอนที่มืดสนิท เหงื่อท่วมร่าง เสียงร้องทุรนทุรายของวิภายังคงก้องในหู เธอลุกขึ้นยืน มองกระจกเงา ในเงาสะท้อนนั้นเธอไม่เห็นเพียงตัวเอง แต่เห็นใบหน้าของวิภาที่เปียกชุ่มน้ำ ปากซีดสั่นเหมือนกำลังจะพูดบางสิ่ง พลอยกรีดร้อง แต่เสียงเธอถูกกลืนหายไปในความเงียบของบ้าน และในบ้านหลังเดียวกันนั้น กิติชัยกำลังนั่งอยู่ในห้องทำงาน ไฟจากโคมส่องเงาบนใบหน้า บนโต๊ะวางรูปถ่ายของวิภา แต่ข้างๆกันคือโทรศัพท์มือถือที่เปิดข้อความลับกับพลอย แววตาเขาไม่ใช่ของผู้ชายที่สูญเสีย แต่เป็นของคนที่รู้ว่าเขากำลังเล่นเกมกับความตาย และเขายังชนะอยู่ ขณะที่ฝนยังคงตกลงมา เสียงฟ้าร้องกึกก้อง กรุงเทพหลับไหลในความมืด แต่เบื้องหลังม่านหรูหราของบ้านนักการเมือง ความจริงที่โหดร้ายกำลังสั่นสะเทือน และมันรอวันที่จะถูกเปิดเผย กรุงเทพหลังฝนหยุด ท้องถนนเปียกชื้นสะท้อนแสงไฟรถ เมืองยังคงเคลื่อนไหวแต่ในใจบางคน ความกลัวกำลังคืบคลาน พลอยเริ่มใช้ชีวิตด้วยความหวาดระแวง ทุกก้าวเดินเหมือนมีใครเฝ้ามอง ทุกการสบตาเหมือนมีคนรู้ความลับ ในครัว เธอถือมีดหั่นผักแต่จู่ๆมือสั่น ภาพวิภาถูกกดจมในน้ำผุดขึ้นมาในหัว เสียงน้ำกระเซ็นดังในหูแม่ จะไม่มีน้ำสักหยด เธอปล่อยมีดหล่นกระแทกพื้น แม่บ้านหันมามองด้วยความสงสัย แต่พลอยเพียงก้มหน้าเก็บมีดขึ้นเงียบๆ ปิดบังความจริงที่กำลังกัดกินหัวใจ ในเวลาเดียวกัน นักข่าวบางคนเริ่มตั้งคำถาม ทำไมผู้หญิงที่สุขภาพแข็งแรงถึงจมน้ำตายในอ่างได้ง่ายๆ ทำไมรอยช้ำจึงถูกมองข้าม แต่คำถามเหล่านั้นถูกสั่งปิด สำนักข่าวหลายแห่งได้รับโทรศัพท์ลึกลับ บรรณาธิการถูกกดดัน เรื่องราวถูกลบออกจากหน้าหนังสือพิมพ์ ในบ้าน กิติชัยยังคงเป็นชายผู้สมบูรณ์แบบต่อหน้าสังคม เขาพูดบนเวทีการเมืองด้วยน้ำเสียงหนักแน่น ผมจะสานต่อความฝันที่ภรรยาของผมทิ้งไว้ เสียงปรบมือดังก้อง ประชาชนหลายคนเชื่อ แต่บางคนเริ่มกระซิบ ความสงสัยเริ่มแพร่กระจายเหมือนไฟใต้ดิน กลางดึกคืนหนึ่ง พลอยเดินลงบันไดช้าๆ เสียงไม้ลั่นดังในความเงียบ เธอได้ยินเสียงน้ำไหลจากห้องน้ำ หัวใจเธอเต้นแรง เธอก้าวเข้าไปช้าๆ เปิดประตูออก อ่างอาบน้ำเต็มไปด้วยน้ำ ฟองสบู่ลอยกระจาย และในเงาสะท้อนของน้ำ เธอเห็นใบหน้าของวิภาลอยนิ่งมองตรงเข้ามา พลอยกรีดร้อง น้ำในอ่างสาดกระเซ็น แต่เมื่อเธอก้มลงมองอีกครั้ง อ่างกลับว่างเปล่า กิติชัยวิ่งเข้ามา จับแขนเธอแน่น เป็นอะไรเขาถามน้ำเสียงแข็ง พลอยหอบหายใจ ส่ายหน้าไม่กล้าพูด เพราะเธอรู้ว่าหากบอกความจริง เธออาจกลายเป็นศพต่อไป ในอีกด้านหนึ่ง ผู้หมวดตำรวจหนุ่มชื่อพันตรีเอกชัย ได้รับแฟ้มคดีเก่าของวิภาโดยบังเอิญ เขาเปิดอ่านช้าๆ สายตาเขาหยุดที่รอยช้ำบนลำคอ และความไม่สอดคล้องในรายงาน นี่ไม่ใช่อุบัติเหตุ เขาพึมพำกับตัวเอง แต่เขารู้ดีว่า การแตะต้องชื่อกิติชัย เท่ากับการเอาชีวิตไปแขวนไว้บนเส้นด้าย เอกชัยเริ่มสืบเงียบๆ เขาลงพื้นที่ที่วัดที่จัดงานศพ สอบถามญาติสนิทของวิภา และได้ยินเสียงเล่าซ้ำๆว่าเธอเป็นคนร่าเริงไม่มีทางจบชีวิตตัวเองเขาได้ยินน้ำเสียงสั่นๆของแม่บ้านได้เห็นสายตากลัวๆของพลอยทุกเศษเสี้ยวเล็กๆเชื่อมเข้าหากันจนกลายเป็นภาพที่น่ากลัวในคืนที่มืดมิดพลอยนั่งอยู่ในห้องนอนคนเดียวไฟปิดเธอกอดหมอนแน่นแต่เสียงน้ำยังคงดังในหัวจู่ๆประตูห้องเปิดออกช้าๆกิติชัยยืนอยู่ตรงนั้นสายตาเย็นชาเหมือนคนไม่มีหัวใจเขาเดินเข้ามา นั่งข้างเตียง มือเขาลูบผมเธอเบาๆเธอเป็นของฉันแล้วเขากระซิบและเธอจะไม่ไปไหนทั้งนั้นพลอยน้ำตาไหลแต่ไม่กล้าพูดสักคำเพราะเธอรู้ว่าผู้ชายตรงหน้าเธอไม่ใช่สามีที่สูญเสียแต่เป็นฆาตกรที่กำลังยิ้มอยู่ใต้หน้ากากข้างนอกหน้าต่างเสียงหมาเห่าหอน ลมพัดแรงจนผ้าม่านสะบัดเงามืดพาดผ่านกำแพง ราวกับวิญญาณของวิภากำลังเดินวนอยู่ในบ้านไม่ใช่เพื่อปลอบโยนแต่เพื่อรอวันที่ความจริงจะถูกเปิดโปง ไฟถนนสลัวส่องผ่านหน้าต่างเงามืดทาบลงบนโต๊ะทำงานไม้เก่าในสถานีตำรวจพันตรีเอกชัยนั่งอยู่ท่ามกลางแฟ้มเอกสารกองสูง แฟ้มหนึ่งถูกเปิดค้างภาพศพวิภาในห้องชันสูตรจ้องเขากลับมาเขาสูดลมหายใจลึกทุกบรรทัดของรายงานคือร่องรอยที่ถูกปกปิดทุกบรรทัดคือเสียงร้องที่ไม่มีใครอยากฟัง วันรุ่งขึ้นเอกชัยนัดพบแม่บ้านของกิติชัยที่ร้านกาแฟเงียบๆย่านชานเมืองหญิงชรามือสั่นขณะยกแก้วขึ้นดื่มดิฉันไม่กล้าพูดค่ะกลัวตายเธอกระซิบเอกชัยโน้มตัวไปใกล้ความจริงสำคัญกว่าความกลัวเขาพูดช้าๆคุณเห็นอะไรในคืนนั้นน้ำตาไหลลงแก้มของแม่บ้านเธอสั่นศีรษะไม่กล้าพูดแต่เพียงคำสั้นๆก็พอจะเปลี่ยนทุกอย่างคุณผู้หญิงไม่ได้จมน้ำเองคำพูดนั้นก้องในหัวเอกชัยเขาจดลงในสมุดบันทึกแต่เขารู้ว่าคำพูดเพียงอย่างเดียวไม่พอเขาต้องหาหลักฐานที่จับต้องได้ในบ้านนักการเมืองพลอยเริ่มรู้สึกว่ามีคนเฝ้ามองเธอไม่ใช่แค่กิติชัยแต่เป็นเงาที่เธอไม่รู้จักโทรศัพท์เธอมีสายปริศนาโทรมาในยามดึกแต่พอรับกลับได้ยินเพียงเสียงหายใจข้อความในมือถือถูกส่งมาโดยไม่รู้ว่าใครเป็นคนส่งข้อความหนึ่งทำให้เธอเกือบเป็นลมเธอคิดว่าหนีได้หรือคืนหนึ่งพลอยยืนอยู่หน้ากระจกในห้องน้ำไฟกระพริบวูบวาบเธอก้มลงล้างหน้าพอเงยหน้าขึ้นในกระจกไม่ใช่แค่ใบหน้าของเธอแต่เป็นวิภาผมเปียกชุ่มน้ำไหลอาบแก้มปากซีดขาวพลอยกรีดร้องล้มลงกับพื้นเสียงฝีเท้าหนักดังขึ้นที่หน้าประตูกิติชัยผลักประตูเข้ามา มองเธอด้วยสายตาเย็นชาเธอกำลังเสียสติหรือไงแต่ในใจของพลอยเธอรู้ว่าเธอไม่ได้จินตนาการ วิญญาณของวิภายังอยู่ที่นี่และมันกำลังตามหลอกหลอนขณะเดียวกันเอกชัยแอบตามรอยเส้นทางการเงินของกิติชัยเขาพบการโอนเงินลับๆเข้าบัญชีของพลอยจำนวนมากผิดปกติสำหรับพี่เลี้ยงเด็กเขาเก็บข้อมูลอย่างเงียบแต่ทุกการเคลื่อนไหวเหมือนมีเงาตามหลังรถสีดำคันหนึ่งจอดนิ่งหน้าบ้านเขาหลายคืนติดสายโทรศัพท์บ้านดังขึ้นกลางดึกแต่พอรับกลับวางสายทันทีเอกชัยเริ่มรู้ว่าเขากำลังเดินเข้าไปในหลุมอสรพิษที่บ้านของกิติชัยบรรยากาศเริ่มอึดอัดจนหายใจไม่ออกพลอยแทบไม่กล้าอยู่คนเดียวแต่เมื่ออยู่กับเขาก็ยิ่งหวาดกลัวคืนหนึ่งกิติชัยจัดงานเลี้ยงเล็กๆนักการเมืองและนักธุรกิจมากหน้าหลายตาเข้ามาเสียงหัวเราะดังลั่นเสียงแก้วไวน์กระทบกันแต่สายตาของแขกหลายคนสะกิดใจพลอยพวกเขามองเธอเหมือนรู้ความลับบางอย่างเหมือนเธอไม่ใช่แค่พี่เลี้ยงเด็กธรรมดาเมื่อแขกกลับไป กิติชัยปิดประตูห้องนั่งเล่นเดินเข้ามาใกล้พลอยมือเขากำแก้วไวน์แน่นจนเกือบแตกจำไว้เขากระซิบเสียงเย็นความลับของฉันคือชีวิตของเธอพลอยน้ำตาเอ่อหัวใจเธอสั่นเหมือนจะหยุดเต้นเธอรู้แล้วว่าเธอไม่ได้แค่ถูกขังในบ้านแต่ถูกขังในกรงของอำนาจและบาปกลางดึกวันเดียวกันเอกชัยขับรถผ่านถนนสายเปลี่ยวฝนเริ่มตกไฟถนนดับเป็นช่วงๆเขารู้สึกว่ามีรถคันหนึ่งตามมาไม่ห่างไฟหน้าสาดเข้ากระจกหลังเหมือนดวงตาอสรพิษเขาเหยียบคันเร่งแต่รถคันนั้นยังคงตามติดเหมือนเงามืดที่ไม่มีวันหาย เสียงเครื่องยนต์ดังสนั่นกลางถนนเปียกฝนพันตรีเอกชัยจับพวงมาลัยแน่นเหงื่อไหลซึมที่ขมับแม้ลมเย็นจากแอร์จะพัดแรง ไฟหน้ารถคันหลังยังคงตามมาไม่ลดระยะเขาเหยียบคันเร่งรถพุ่งผ่านสี่แยกเปลี่ยวเสียงยางเสียดสีกับถนนดังแสบหูทันใดนั้นรถคันหลังเร่งเข้ามาใกล้ชนท้ายรถของเขาอย่างแรงเอกชัยแทบเสียการควบคุมหัวใจเต้นแรงเหมือนกลองรัวเขารู้แล้วนี่ไม่ใช่อุบัติเหตุนี่คือการเตือนเขาหักพวงมาลัยเข้าเลนแคบๆรถตามหลังหยุดนิ่งก่อนจะเลี้ยวกลับทิ้งเขาไว้ท่ามกลางฝนที่ตกหนักวันรุ่งขึ้นเขาได้รับซองเอกสารสีน้ำตาล ไม่มีชื่อผู้ส่ง ข้างในเป็นรูปถ่ายครอบครัวของเขาใบหน้าภรรยาและลูกสาวถูกวงด้วยปากกาสีแดงด้านล่างเขียนเพียงข้อความสั้นๆหยุดไม่งั้นเธอจะเสียทุกอย่างเอกชัยนั่งนิ่งมือเขาสั่นแต่ในดวงตากลับมีแวกร้าวแข็งกว่าเดิมเขารู้ว่าหากเขาถอยในวันนี้ความจริงของวิภาจะตายไปตลอดกาลในบ้านนักการเมืองเพราะยังคงหลอนกับเสียงน้ำและภาพเงา บางคืนเธอได้ยินเสียงฝีเท้าเดินวนรอบเตียง ทั้งที่กิติชัยนอนข้างเธอ เธอสะดุ้งตื่นกลางดึก มองไปทางประตูห้องน้ำที่เปิดอ้าไว้ และเห็นน้ำค่อยๆไหลออกมาจากใต้ประตู เป็นสายยาวบนพื้นห้องนอน เธอก้าวเข้าไปช้าๆ มือสั่น ผลักประตูออก อ่างอาบน้ำเต็มไปด้วยน้ำ ร่างของวิภาลอยขึ้นมา ดวงตาเบิกโพลงมองตรงเข้ามาในดวงตาเธอ พลอยกรีดร้องจนเสียงแทบขาด เมื่อเธอกระพริบตาอีกครั้ง อ่างกลับว่างเปล่า รุ่งเช้า กิติชัยถามเสียงเย็น เมื่อคืนเธอร้องทำไม พลอยส่ายหน้า ฉันแค่ฝันร้าย เขามองเธอด้วยสายตาที่กดดัน เหมือนจะบอกว่าอย่าพูดสิ่งที่ไม่ควรพูด ในสังคมภายนอก กิติชัยกำลังพุ่งขึ้นสูงในเส้นทางการเมือง ทุกเวทีทุกการสัมภาษณ์ เต็มไปด้วยภาพลักษณ์ของชายผู้เข้มแข็งหลังสูญเสีย แต่เบื้องหลังรอยยิ้ม คือมือที่เปื้อนเลือด และหญิงสาวที่ถูกขังอยู่ในความลับ คืนหนึ่ง พลอยแอบลงไปที่ห้องเก็บของใต้บันได เธอกำลังหากล่องเก็บของส่วนตัวของวิภา ในความมืดและฝุ่นหนา เธอเจอสมุดบันทึกปกหนังสีน้ำตาล มือเธอสั่นเมื่อเปิดออก ตัวอักษรของวิภาบรรจงเขียนทุกหน้า ฉันรู้สึกว่าเขาเปลี่ยนไป ฉันกลัวว่ามีอีกคนเข้ามาในชีวิตเขา เมื่อคืนฉันได้ยินเสียงหัวเราะแปลกๆข้างห้อง ถ้าวันหนึ่งฉันเป็นอะไรไป จงรู้ไว้มันไม่ใช่อุบัติเหตุ พลอยน้ำตาไหลพราก มือเธอกำสมุดแน่นจนแทบขาด หัวใจเธอเต็มไปด้วยความรู้สึกผิด ทันใดนั้น เสียงประตูด้านบนเปิดดังเอียด ฝีเท้าหนักก้าวลงบันไดช้าๆ เธอรีบปิดสมุดซ่อนในเสื้อ หายใจแรงจนแทบหลุดออกมา กิติชัยหยุดอยู่หน้าประตูห้องเก็บของ เขามองลงมา รอยยิ้มบางๆปรากฏบนใบหน้า เธอทำอะไรอยู่ที่นี่ พลอย กิติชัยยืนพิงประตู ร่างสูงของเขาปิดกั้นแสงไฟจากบันได ดวงตาคมจ้องมาที่พลอย เหมือนนักล่าที่กำลังเฝ้ามองเหยื่อที่ซ่อนความลับ พลอยกลืนน้ำลาย มือเธอกดสมุดบันทึกแนบกับท้อง เสียงหัวใจดังรัวจนหูอื้อ ฉัน แค่หาของใช้ค่ะ เธอตอบเสียงสั่น พยายามไม่สบตา กิติชัยเดินเข้ามาใกล้ ปลายนิ้วไล้ผ่านกล่องฝุ่นเก่า สายตาเขาเหมือนกำลังค้นหาอะไรบางอย่าง ก่อนจะหยุดที่ใบหน้าของพลอย ของบางอย่างในบ้านนี้ อย่าหาเลยจะดีกว่า เสียงเขาแผ่วเบาแต่กดลึก เป็นคำเตือนที่แฝงด้วยภัย คืนนั้น พลอยนอนไม่หลับ เธอเปิดสมุดบันทึกอีกครั้งใต้แสงไฟสลัวจากโคมเล็ก หน้ากระดาษสั่นในมือ บันทึกของวิภาเต็มไปด้วยคำสารภาพที่ไม่เคยถูกพูดออกมา ฉันเห็นเขากับเธอ ในห้องรับแขกตอนดึก เสียงหัวเราะของพวกเขาเหมือนเขาไม่ใช่สามีของฉันอีกแล้ว ถ้าฉันหายไป จงถามเขาว่าฉันอยู่ไหน น้ำตาพลอยหยดลงบนหน้ากระดาษเธอรู้แล้วว่าความตายของวิภาไม่ใช่เพียงอุบัติเหตุแต่เป็นบทลงโทษของหญิงที่ค้นเจอความจริงในอีกฟากหนึ่งของกรุงเทพพันตรีเอกชัยเปิดแฟ้มเอกสารลับรูปถ่ายกิติชัยและพลอยในร้านอาหารมือที่กิติชัยวางบนเอวเธอสายตาที่เต็มไปด้วยความลุ่มหลงเขาโยนรูปลงบนโต๊ะเสียงกระแทกสะท้อนในห้องเงียบนี่ไม่ใช่เรื่องรักต้องห้ามธรรมดาเขาพึมพำกับตัวเองเบื้องหลังความสัมพันธ์คือโครงข่ายผลประโยชน์มหาศาล คือการซื้อเสียงคือสัญญาโครงการที่มีเงินหลายพันล้านหมุนเวียนและคือผู้หญิงคนหนึ่งที่ถูกฆ่าเพราะกลายเป็นอุปสรรคพลอยเริ่มเห็นเงาในทุกที่ในห้องน้ำในกระจกแม้แต่ในสายตาของกิติชัยบางครั้งเมื่อเธอเดินผ่านกระจกบานใหญ่ในห้องนั่งเล่นเธอไม่ได้เห็นตัวเองเพียงคนเดียวแต่เห็นเงาของวิภายืนอยู่ข้างหลัง ใบหน้าเปียกน้ำเส้นผมพันรอบลำคอคืนหนึ่งพลอยสะดุ้งตื่นเพราะเสียงน้ำหยดเธอลุกไปที่ห้องน้ำอ่างอาบน้ำเต็มไปด้วยน้ำขุ่นสีแดงเข้มกลางอ่างมีแหวนทองวงหนึ่งลอยเด่น แหวนที่วิภาใส่ติดนิ้วมาตลอดพลอยยื่นมือจะหยิบแต่ทันทีที่ปลายนิ้วสัมผัสผิวน้ำมือเย็นเฉียบอีกมือคว้าข้อมือเธอแน่นเสียงกระซิบแผ่วลอดออกมาจากน้ำช่วยฉันอย่าปล่อยให้เขาหนีไปพลอยกรีดร้องถอยหลังชนผนังจนเจ็บพริบตาเดียวน้ำในอ่างก็หายไป เหลือเพียงอ่างเปล่าและหัวใจเธอที่เต้นแรงจนแทบแตกในเช้าวันถัดมากิติชัยมองพลอยด้วยรอยยิ้มเจือเย็นชาเธอดูไม่ค่อยสดใสเลยมีอะไรจะบอกฉันหรือเปล่าเธอเม้มปากไม่ตอบแต่ในใจเต็มไปด้วยความหวาดกลัวและความแค้นที่เริ่มก่อตัวขณะเดียวกันเอกชัยได้รับเบาะแสใหม่สายข่าวบอกว่ามีพยานเห็นกิติชัยกับพลอยทะเลาะกับวิภาในคืนก่อนเธอเสียชีวิตเสียงตะโกนดังออกมาจากห้องน้ำและจากนั้นความเงียบก็ตามมาเอกชัยจุดบุหรี่มองควันลอยคลุ้งในอากาศเกมนี้ต้องถึงเวลาเปิดเผยแล้วค่ำวันนั้นพลอยนั่งอยู่คนเดียวในห้องบันทึกของวิภาวางอยู่ตรงหน้าแหวนทองวงเดิมอยู่ในกำมือเธอประตูห้องค่อยๆเปิดออกกิติชัยก้าวเข้ามาสายตาเขาคมกริบเหมือนรู้แล้วว่าเธอเก็บงำอะไรไว้เธอเจอของบางอย่างใช่ไหมเสียงเขานุ่มลึกแต่เต็มไปด้วยอันตรายพลอยหอบหายใจเหงื่อซึมเต็มฝ่ามือเธอกำลังยืนอยู่ตรงเส้นแบ่งบางๆระหว่างการเป็นเหยื่อหรือการกลายเป็นคนที่จะเปิดโปงทุกอย่าง ห้องนอนถูกปิดทึบเพียงไฟโคมบนโต๊ะหัวเตียงส่องแสงสลัวพลอยยืนชิดผนังมือกำแหวนทองของวิภาแน่นจนเล็บจิกเข้าเนื้อกิติชัยก้าวเข้ามาใกล้ทุกย่างเท้าหนักเหมือนค้อนทุบหัวใจ เธอรู้ใช่ไหมพลอยว่าความลับบางอย่างไม่ควรถูกพูดออกมาเสียงเขานุ่มแต่สายตาคมเหมือนใบมีดมันบีบให้เธอหายใจติดขัดพลอยสั่นแต่สายตากลับเต็มไปด้วยน้ำตาและแรงโกรธเธอเปิดสมุดบันทึกวางตรงหน้าเขาแล้วนี่ล่ะจะให้ฉันเงียบได้ยังไงกิติชัยมองหน้ากระดาษตัวอักษรของวิภาชัดเจนทุกประโยคคือคำสารภาพของคนที่ตายไปแล้วเขายกยิ้มมุมปากบันทึกของคนตายไม่มีค่านักหรอกเขาเอื้อมมือหมายจะคว้ามันแต่พลอยรวบมันเข้ากับอกตะโกนทั้งน้ำตาเธอฆ่าวิภาความเงียบกดทับห้องเสียงฝนข้างนอกกระทบหน้าต่างดังรัวกิติชัยยืนนิ่งก่อนหัวเราะเบาๆหัวเราะที่เย็นเยียบจนพลอยขนลุกเธอเรียกมันว่าฆ่าเหรอไม่ใช่หรอกพลอยมันคือการกำจัดปัญหาในเวลาเดียวกันพันตรีเอกชัยขับรถฝ่าฝน ไฟสัญญาณไซเรนลับซ่อนอยู่ใต้เบาะเขากำลังเร่งไปยังบ้านของกิติชัยเบาะแสทั้งหมดชี้ไปที่นั่นแต่เขาไม่รู้เลยว่าทุกนาทีที่เขาช้าลงคือชีวิตของพลอยที่ถูกบีบคั้นพลอยถอยหลังหลังชนผนังห้องมือเธอสั่นแต่ยังยกสมุดขึ้นเป็นโล่ถ้าฉันพูดถ้าฉันเปิดเผยทุกคนจะรู้ความจริงกิติชัยเดินเข้ามาใกล้ปลายนิ้วเขาแตะกรามเธอเบาๆแต่แรงกดกลับทำให้เธอเจ็บไม่มีใครเชื่อเธอหรอกพลอยเพราะฉันคือคนที่ทุกคนบูชาทันใดนั้นเสียงดังปังมาจากด้านล่างเหมือนประตูถูกกระแทกอย่างแรง กิติชัยชะงักพลอยหอบหายใจเธอรู้ว่าใครบางคนกำลังเข้ามาเสียงฝีเท้าหนักก้าวขึ้นบันไดเอกชัยตะโกนเรียกเปิดประตูตำรวจกิติชัยหันกลับสายตาเปลี่ยนเป็นโหดเหี้ยมเขาหยิบมีดสั้นจากลิ้นชักข้างเตียงสะท้อนแสงไฟวาบพลอยเบิกตาหัวใจเหมือนหยุดเต้นเธอรู้แล้วคืนนี้จะมีเลือดเสียงฝนกระหน่ำเสียงไซเรนเริ่มดังใกล้เข้ามาเอกชัยกำลังเร่งขึ้นสู่ชั้นบนในห้องเล็กๆนั้นกิติชัยยกมีดขึ้นใบหน้าของเขาบิดเบี้ยวด้วยความบ้าคลั่งพลอยกรีดร้องยกมือขึ้นบังหน้าน้ำตาไหลพรากแสงฟ้าแลบส่องเข้ามาทางหน้าต่างสว่างวาบทั่วห้องภาพทุกอย่างเหมือนหยุดนิ่งมีดอยู่เหนือหัวเธอเสียงฝีเท้าอยู่ห่างเพียงไม่กี่ก้าวและเงาของวิภาสะท้อนในกระจกบานใหญ่ด้านหลังกำลังยืนจ้องเขาด้วยสายตาเปียกชื้นที่ไม่ยอมให้อภัยสายฝนคืนนั้นไม่เคยหยุดตกเสียงไซเรนที่ก้องไปทั่วตรอกแคบๆกลายเป็นสัญลักษณ์ของความจริงที่ไม่อาจปิดบังเมื่อประตูถูกเปิดออกร่างของกิติชัยถูกตรึงไว้ มีดในมือยังสะท้อนแสงฟ้าแลบ พลอยทรุดลงกับพื้นน้ำตาไหลอาบแก้ม ข้างเธอคือบันทึกของวิภาที่เปียกชื้นแต่ทุกตัวอักษรยังชัดเจน เอกชัยยื่นมือเก็บสมุดนั้นขึ้นมา เขาอ่านเพียงประโยคสั้นๆก่อนหลับตาแน่น ถ้าวันหนึ่งฉันหายไป จงรู้ไว้มันไม่ใช่อุบัติเหตุ เสียงของวิภาดังก้องในหัวทุกคน ไม่ใช่เพียงคำเขียนบนกระดาษ แต่คือเสียงร้องจากหญิงคนหนึ่ง ที่ถูกความโลภและความใคร่ทำให้เธอต้องจบชีวิต สังคมภายนอกสั่นสะเทือน นักการเมืองที่เคยถูกยกย่องกลายเป็นฆาตกร ครอบครัวที่เคยดูสมบูรณ์แบบถูกฉีกออกจนไม่เหลือชิ้น และชื่อของวิภา หญิงสาวผู้เรียบง่ายจริงใจ กลับดังขึ้นอีกครั้งในฐานะผู้เคราะห์ร้ายที่ไม่เคยได้รับความยุติธรรมทันเวลา พลอยยืนเงียบในงานศพครั้งที่สอง ครั้งนี้คือพิธีไว้อาลัยที่สังคมจัดขึ้นให้วิภา แหวนทองวางอยู่บนโลง เป็นหลักฐานเงียบๆของความรักความเจ็บปวดและการทรยศ เธอมองดอกไม้สีขาวที่ปกคลุมร่างเย็นเฉียบ แล้วหลับตา ภาพรอยยิ้มของวิภาในวันที่ยังมีชีวิตผุดขึ้นมา เหมือนจะถามว่าทุกสิ่งที่เสียไปมันคุ้มค่าหรือไม่ เอกชัยกล่าวเพียงสั้นๆในการแถลงข่าว นี่ไม่ใช่เพียงคดีฆาตกรรมในครอบครัว แต่มันคือบทเรียนของอำนาจที่ใช้บทขยี้ความจริง มันคือเสียงเตือนว่าความเงียบ อาจฆ่าได้ยิ่งกว่ามีด คืนสุดท้าย พลอยกลับไปที่บ้านหลังเก่า เธอเดินช้าๆผ่านห้องน้ำที่เคยเต็มไปด้วยความตาย ทุกอย่างเงียบสงัด ไม่มีน้ำไม่มีเงา แต่ในกระจก เธอเห็นวิภายืนยิ้มบางๆ ไม่มีคราบน้ำตา ไม่มีความหวาดกลัว เพียงรอยยิ้มที่บอกว่าความจริงได้ถูกพูดออกมาแล้ว พลอยยกมือแตะกระจก กระซิบเบาๆ ฉันขอโทษ และฉันสัญญาจะไม่ให้เธอถูกลืม เสียงลมพัดผ่านหน้าต่าง ดอกไม้ที่ตั้งไว้ริมทางปลิวไหว ในความมืดที่เงียบสงัดนั้น เรื่องราวของวิภายังคงลอยอยู่ ไม่ใช่เพียงตำนาน แต่คือความจริงที่ยังคงหลอกหลอนทุกคนที่พยายามปิดบัง และคำถามสุดท้ายที่สังคมยังไม่อาจลืม ถ้าเธอไม่ได้ตายเพราะอุบัติเหตุ แล้วเราจะปล่อยให้เงียบไปอีกกี่ศพ